ระยะใกล้ใช้ซองคู่ใช่ไหมซองกำนัน แต่ว่าระยะไกล เล่นเป็น เอ็ม โฟร์ หาก่อน อืมทำไมมันมีแต่ เอ เค หรือว่ามันอยากให้เราเล่น เอ เค คูณหก พอพอพอเลิกเลิก เฮ้ยเจอคน เอาว่ะทุกคน ข้างหน้านี้ต้องมีร่องรอยของคนที่ ร่องรอยของคนที่ผ่านทางมานั่นก็คือบอท ไปเราจะขึ้นไปข้างบนกันแล้ว อ๋อมันเป็นหมู่บ้าน ฝั่งนู้นว่ะ เฮ้อลัดช็อต เดี๋ยวเขาจะคาน เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆนี่เห็นอะไรแวบๆ ลงยั่งไวอ่ะ ถึงปะ คนว่าถึงปะ โดนปะ เลยว่ะ เอิม โดนระเบิดใครวะนะคน คนนี้ไปไหนแล้ววะ ตาเอ๋ เซอร์ไพรส์ เนี่ยเหมือนบ้านเนี้ยจะมีคนด้วย บ้านนี้แหละเดี๋ยวขึ้นดูก่อน โอ้โห เช็ค เช็ค เขาเรียกว่าการเช็ค ใครปาระเบิดอะเมื่อกี้ จะบอกว่าปาฆ่ากันเอง อืม รู้สึกว่าจะปาฆ่ากันเอง ตามหาอะไรอยู่นะเข็ม คูณสี่ โอเค ไปดีกว่า ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ กูจุกูจุกู ชอบทำให้สะดุ้ง อยู่ไหนพูด อยู่ไหนพูดดิ อืม ใครปรับหนึ่งนัด หืม <laughs> ใครปรับหนึ่งนัดถามจริง ไปกดโดนตอนไหนไอ้คิมอะ ดีนะ ดีนะเคาะ เคาะได้ งงเลย คนนี้ตรงนี้นานมาก ตั้งแต่ คิมเห็นอยู่ ข้างบน ไปครับทุกคน เข้าเมืองหลวงเลยก่อน เขาไม่ได้ยินหรอก ทุกคนเห็นใครที่อยู่ หลังก้อนหินปะ เอ้ย แย่งทำไมนาย ข้างในมี เฮ้ย ตาบอดใช่ไหม ข้างนอกมา ทำไรหึหึอยากได้ไอ้นี่มา ดูนะทุกคน มันจะปาหลอก ใครใช้สไนเนี่ย ต้องไปบ้านเห็ดใช่ไหม บ้านเห็ดอยู่ได้เปล่า อืม นิ่งจัด นิ่งจนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเลย เมื่อกี้ยังยิงกันอยู่เลย บ้านนี้ไม่มี น่าจะอยู่ในเมืองนะ เข้าเมืองละ รู้ รู้ รู้ว่าโดดมา รู้ <laughs> รู้นะ คนเดียวใช่ไหม เจอแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยรู้สึกว่าอยากไปจัง คือรู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นแล้วอยากไปอ่ะจริง มันท้าทายดี ขี่ข้างหลังมี หลังมีแต่จะเอาข้างหน้าก่อน เฮ้ย เกือบไป อยู่ล่างเนินแน่นอนอะ เชื่อไหม เดี๋ยวขี่รถอ้อมไป แต่จริงๆวงเข้าเนี่ย ไม่เห็นเลย ตีเดียวกันเฉย แต่ว่ามันได้อยู่ตรงนี้หมด เฮ้ย นายรีบเล่นดิ อยู่ไหนน่ะ โอ้ยล่วงล่วงล่วง <laughs> ไม่ไหว วงมันบีบด้วย แต่เขาน่าจะตายดู ไม่น่าจะรอด เย่ตายด้วยกันเถอะ อือ เหลือหนึ่งหนึ่ง เหลือหนึ่งหนึ่งครับ โอ้คนนี้เก็บแรงนอนเนียนเลย <laughs> ไป ฝันดีครับทุกคน